อ่ะคลิปนี้นะคะ Sayrung จะตัดคุณมะลิซ้อนเพื่อที่จะนำไปบูชาพระนะคะ แล้วก็จะบอกว่าจะตัดแบบไหนเพื่อที่จะใช้กิ่งของเขาในการขยายพันธุ์ต่อด้วยนะคะ คือกิ่งของคุณมะลิซ้อนที่เราถวายพระเนี่ยเราจะปักลงไปในดินเลยนะคะ แล้วก็เขาก็จะออกรากในดิน แล้วก็สามารถขยายพันธุ์ต่อได้ด้วยนะคะ เบื้องต้นเรามาชมกิ่งกันก่อนนะ เห็นไหมคะ เห็นคุณมะลิซ้อนสวยงามไหม อู้สวยจังเลยอู้เห็นแล้วชื่นอกชื่นใจแล้วกลิ่นนี่ กลิ่นนี่ไม่ธรรมดาเลยนะคะกลิ่นนี่แบบอื้อหือรันจวนใจค่ะ กลิ่นแบบสุดยอดอะเห็นไหมคะ Sayrung จะตัดตรงนี้นะ เนี่ยตรงนี้ค่ะ เพื่อให้เขาเนี่ยแตกสามารถแตกยอดอ่อนตรงนี้ได้สองชั้นนะคะนะในขณะที่เราเอาไปปักชำนะคะ นี่ Sayrung จะตัดตรงนี้เลยเนาะโอเค เดี๋ยวตัดให้ดูโอเค เดี๋ยวนะอ่าฮะ นี่ค่ะดูนะคะ เนี่ย Sayrung จะตัดตรงนี้ตรงนี้นะคะ นี่ตรงนี้เลย เพื่อให้ เพื่อที่เราจะเอาไปปักชำนะคะ ตัดชึบแล้วว้าวดีนะคะเนี่ยค่ะ ตอนที่เราตัดเนี่ยเห็นไหม มันจะเหลือเท่านี้เลยตัดให้จำตอเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็เหี่ยวแห้งไปแบบเนี้ยค่ะนี่แบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมแห้งไป เราตัดให้จำเลยแล้วเดี๋ยวพอเราบำรุงอีกเขาจะแตกใหม่ตรงระหว่างใบเนี่ยค่ะ เขาจะแตกยอดใหม่ตรงระหว่างใบแบบเนี้ย แบบเนี้ยค่ะเห็นไหม เนี่ยเขาจะแตกยอดใหม่ตรงระหว่างใบแบบเนี้ย เออเราก็จะได้ทีนี้ ไอ้กิ่งที่ Sayrung ตัดมาเห็นไหมคะ กิ่งที่ Sayrung ตัดมาดูสิคะงดงามมากสวยมากเห็นปะ ดอกใหญ่มากนี่คือผลงานคุณจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงแล้วก็คุณจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเลยนะคะสีขาวสวยดอกใหญ่ ขั้วใหญ่แข็งแรงค่ะ Sayrung ตัดออกมาส่วนนี้จะปักชำลงไปในดินประมาณสักหนึ่งนิ้วครึ่งนะคะอันนี้ลงไปในดินเนาะ อันนี้คืออย่างที่ Sayrung บอกว่าการบำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีแดงแล้วก็จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ จะทำให้ช่วงต้นเขายาวมากเลยเนี่ยเห็นไหมพอช่วงต้นเขายาวเวลาเราตัดมาเนี่ยเราเอาไปปักชำในดินนะคะ เราเขาก็จะงอกต่อนะคะเห็นไหม สวยมากแล้วตรงนี้ค่ะตรงตรงหว่างสามใบเนี่ยก็สามารถที่จะแตกยอดได้อีกถ้าสมมุติว่ารากเขาติดดีแล้วนะคะตรงนี้ก็เหมือนกันก็แตกยอดได้อีกนะคะ สวยมากค่ะคุณค่ะโอ้ยเห็นแล้วชื่นอกชื่นใจอย่างเลย นะคะเห็นไหมนี่ดิน นี่ค่ะดินอยู่นี่ค่ะ Sayrung เตรียมดินไว้แล้วนะคะเดี๋ยว Sayrung ก็จะปักลงไปเลย ใช่ นี่เราก็ปักดินลงไปแล้วเราก็ ทำมือเอามือค้ำให้โคนมันแน่นๆนะคะ ให้โคนแน่นๆเลยนะ อือหือ ใช่ เสร็จแล้วจะให้ดูนะคะ กิ่งที่ Sayrung ทำแบบนี้เห็นปะ อันนี้คือกิ่งที่เกิดจากการ Sayrung ตัดดอกมะลินะคะ ไปบูชาพระนะคะ แล้วก็เราก็ใช้วิธีการชำกิ่งเขาลงไปในดินแบบนี้ค่ะ ตอนที่เราบูชาพระนะคะ เห็นไหม เราก็ได้ต้นมะลิต้นใหม่เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ อ่า นี่คือไอเดียของ Sayrung ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ Sayrung ได้ดอกมะลิสำหรับถวายพระเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันในคลิปถัดไปตอนที่ถวายพระนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคุณมะลิซ้อนแสนสวยงาม จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว คุณมะลิซ้อนแสนสวยงาม จะไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าแล้ว ทุกคุณผู้ชมทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณมะลิซ้อนแสนสวยงามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอน้อมบุญให้ทุกคนทุกท่านค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ให้ Sayrung ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ